โอ้มีไหว้พันโลงด้วยเหรอ
ไหว้ครู
อ๋อ
โอ้ นี่เล็บเอาไปข้าวมาติดเล็บทำไม
เขาเพ้นเล็บครับคุณพงษ์เขาเพ้นครับ
แฟชั่นเขาใครเอาไปข้าวมาติดเล็บบ้า
ลาลักตูดยังไงวะ
พี่ครับ ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเขาไม่ได้รู้อย่างนี้ เขาเอาฉีดครับ
เอาแบมาดูแบมาดูเนี่ยอ่ะมึงอธิบายกูหน่อยล้างยังไง
เขาเอากระดาษเช็ดครับพี่ครับแล้วเอาน้ำฉีดปี๊
อ๋อ
ใครจะเอานิ้วไปจกตูดจะบ้า
อ่ะพร้อมลูก
โอเปร่า
โอเปร่า
บรรยากาศเหมือนอยู่ในโบสถ์นะ
เอาไปแล้วไปสุดท้าย
กระดาษปิว
มันมีแบบทรมานมีทรมาน
อยู่ในห้องน้ำแล้วหากระดาษแต่กระดาษปิว
เย็บได้ไหมแบบโอเปร่าแบบเขาเนี่ยได้ไหม เดี๋ยวเอาเลยเหรอเอาเลยใช่ไหม ได้เลยเหรอ ชื่ออะไรชื่ออะไร วันนี้คุณมาสมัครงานนี่คุณมีตำแหน่งคุณอยากจะสมัครตำแหน่งอะไรครับ
อยากจะสมัครตำแหน่งบัญชี
โอ้ทำงานบัญชีนะเป็นบัญชีต้องนับได้ต้องนับเลขได้
ได้สิจตุรง
2 3 4 5 6
แอน เป็นคน อัดไว้อัดไว้เด็ดหัวทิ้ง
อันนี้ น้องแอนร้องโอเปร่าพอร้องแล้วรู้สึกยังไงเวลาร้องแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกมัน
จะเข้าน้ำเหรอ
มันเป็นเพลงที่คนเป็นความดันร้องไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เส้นเลือดในสมองอาจจะแตกตายได้ จริงไหมจตุรง
แล้วเวลาแอนร้องจะเหม็นเหมือนนี้ไหม พูดในห้อง อ๋อ
มันเหม็นอะไรก็พูดในห้อง
ผ่านไปจากน้องแอน
โอ้โหมันไม่ผ่านง่ายๆหรอกในเรื่องนี้
อะไรมองหน้าพี่เหมือนก็จะขออนุญาตอะไรสักอย่างหนึ่ง
ขอตัวได้ไหมคะ
ขอตัว
ค่ะ
หัวใจ
รับงานที่
เอาเดี๋ยวพูด เฮ้ย ขอตัวรับงานอีกที่ เฮ้ยเขามีพูดอัดรายการเขามีพูดกันตรงๆนี้เลยวะ พี่ครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำนิดนึงอะไรก็ว่าไปดิจะได้เป็นเบียร์ฮะรับงานไว้อีกที่หนึ่ง
เขาอาจจะพูดเล่นหรือเปล่าลองใจพวกเราไง
ดูท่าทางเขาน่าจะจริงจังนะ เขามีการแบบว่าขอตัวได้ไหมครับรับงานอีกที่หนึ่งด้วย บ้าเหรอทางรายการก็อนุญาตเฉยเลย
แป๊บเดียวก็ลูกครับคุณ
ไม่ใช่ไม่ได้ไปไหนหรอกเดี๋ยวตอนท้ายจะมาร้องเพลงฟังให้เขา
เตรียมตัว
แต่งตัวไปเตรียมตัวก่อน
แค่นิดนึงรับงานที่ไหนไว้